นี่ครับมาลองระบบกันหน่อย มา ขึ้นมาแล้ว นี่ YouTube ตึ๊บ คำสั่งเสียง อ่ะ นี่รีโมทของเรา ค้นหาปึ๊บ Phalathikarn Team นี่ สวัสดีครับผม ก็ พบกับแบงค์นะครับผม เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราจะมา DIY กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้ ตัว MiStick ตัวนี้นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ย <coughs> มันจะเป็น กล่อง Android ที วี นะครับ เราก็มีความคิดว่าเราอยากจะใช้ Android ที วี นะครับ บนเครื่องเล่นวิทยุนะครับ ตัว Pioneer ที่เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือปกติเนี่ย มันจะใช้ Apple CarPlay ได้ ตัวนี้เป็นจะเป็นรุ่น แซด ห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ทีนี้เนี่ยเรามีความคิดว่าเราอยากจะใช้ตัว Android ที วี เพื่อดู ดู YouTube ดู Netflix อะไรได้นะครับ ตามสเปคเนี่ยมันจะบอกว่า ตัวนี้สามารถดู Netflix ดู YouTube นะครับ ดู Prime Video แล้วก็ สามารถโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาพันนิดๆนะครับ เป็น Android ที วี ก็สำหรับตัว ที่มันมากับมันนะครับ อันนี้ที่ผมแกะไปแล้วนะครับ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือน ยู เอส บี นะครับ แต่หัวนี่มันจะเป็นหัว หัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งในในกล่องเนี่ยมันจะมีสายตัวนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว Pioneer ของเราเนี่ย ข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ แบบนี้ ซึ่งเราต้องซื้อแจ็คที่เป็น อาร์ ซี เอ แบบนี้มาเสียบจากข้างหลังนะครับ ต่อออกมาทีนี้ อีกปลายนึงเนี่ย มันก็เป็น อาร์ ซี เอ เหมือนกันนะครับ ทีนี้จะทำยังไงล่ะ ที่จะให้มันต่อกับ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ เราก็ต้องมีตัวนี้ เป็น เอช ดี อ่า Video Converter นะครับ จะแปลงจาก เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น เป็นตัว อาร์ ซี เอ เมื่อกี้แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นข้างในเนี่ยมันจะเป็นวงจร digital to analog นะครับ ก็คืออีกฝั่งนึงเนี่ย output เนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นสาย อาร์ ซี เอ นะครับ ซึ่งมันก็จะมาต่อกับ กับสายตัวนี้ นะครับ สีเหลืองก็คือภาพ สีแดงกับสีขาวนี่ก็จะเป็น สัญญาณเสียง L และ R ซ้ายและขวานะครับ Input ก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้นะครับ หลักการ ก็เดี๋ยวเราจะต่อ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้เห็นเขาบอกว่ามันจะต้องมีต่อ power ยู เอส บี ด้วยนะครับ อ้าวลืมบอกไปว่าตัวมี่ตัวนี้นะครับผม ก็จะต้องมีไฟเลี้ยงให้มันด้วย ก็คือต่อผ่าน ยู เอส บี ธรรมดานี่แหละครับ ก็ต่อจาก ยู เอส บี ในรถ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าตัว front ตัวเนี้ย จริงๆ front ตัวเนี้ยมันมีตัว เอ วี ด้วยนะครับ เป็น เอ วี in นะครับ เนี่ยเป็นโหมด ซึ่งอันนี้มันจะต้องปรับตั้งค่าใน front นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไปดูตามคู่มือเอาก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาต่อดูว่ามันจะใช้งานเป็นยังไงได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปต่อกัน อันดับแรกนะครับผม ไอตัววิทยุตัวเนี้ย กรอบเนี้ยเราสามารถดึงออกตรงๆได้เลย อันนี้ผมใช้ตัวช่วยก็คือตัวพลาสติกงัดนะครับ งัดออกมา มันก็จะเป็นกิ๊บล็อกเนี่ยครับ อันนี้ผมดึงมาละ เนี่ยนะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับ แบบนี้ครับ เอาเราไปเก็บไว้ก่อน ทีนี้โอเค เราก็จะเห็น front ตัวนี้แล้วครับ เราก็จะไขน็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวออกมา เพื่อจะดูข้างหลังนะครับ ที่เสียบสายนะครับ เดี๋ยวสักครู่ โอเคนะครับ อันนี้เราจะเห็นสัญญาณช่องต่อสายสัญญาณข้างหลังนะครับ แบบนี้ อันนี้แจ็คสีเหลืองๆอันเนี้ยจะเป็นกล้องถอยหลังเดิมนะครับ ที่ต่อที่เราต่อเพิ่มเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณของเสาอากาศวิทยุนี่ครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย มันจะมีช่องต่อเต็มเลยเห็นไหมครับ ก็คือมีสีเหลืองสีแดงสีขาวเนี่ยครับ ก็คือเป็นช่องต่อ เอ วี in แล้วก็ เอ วี out นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูมาดูในคู่มือกันว่ามันจะต้องต่อช่องไหนยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเราไปค้นมาเจอคู่มือของตัว Pioneer ตัวนี้นะครับ ของผมเนี่ยจะใช้รุ่น z ห้าศูนย์ห้าศูนย์ บี ที นะครับ ทีนี้ผมมาดูแมนนวลนะครับ ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เราจะเลือกใช้ก็คือเราจะเลือกใช้ตัว วิดีโอ in กับวิดีโอกับสีแดงสีขาวที่เป็น R in กับ L in นะครับ ก็คือสัญญาณเสียงนะครับ ซึ่งวิดีโอ in ก็คือเลขห้า เลขห้าก็คือตัวนี้นะครับ เลขห้าคือตัวนี้ Video in นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น อาร์ แอล R in กับ L in ก็คือเลขเจ็ด ก็คือข้างล่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกัน แล้วเดี๋ยวเราลอง test กันดูก่อน ก่อนที่จะประกอบนะครับ โอเค เราต่อสัญญาณสายเรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งเครื่องเล่น เดี๋ยวเราไปดูฝั่งที่เป็น converter แล้วก็ฝั่งที่เป็น Android ที วี ครับ นี่นะครับ ฝั่งตัวกล่องแปลงนะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็น Android ที วี นะครับ เมื่อกี้สายนี้นะครับ เราก็จะมาจาก AV in ของเครื่องเล่นนะครับ มาในช่อง Output นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปลงนะครับ แล้วก็ในช่อง Input ก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อเข้ากับตัว MiStick นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจ่ายไฟเลี้ยงให้มัน อันนี้ผมลอง test ชั่วคราวก็คือลองใส่ตรงที่จุดบุหรี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวลองไปไปดูว่าที่ที่จอเนี่ยมีขึ้นไหม นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมกด เอ วี ค้างไว้ นี่ ตรงนี้ปึ๊บผิดผิดอันนี้ก็ได้ โอเค แต่อันนี้มันจะ touch screen ไม่ได้นะ ต้องใช้ผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับผม กล่องแปลงเนี่ยเรายังไม่ได้ต่อสายไฟอะไรเพิ่มเลยนะ ก็คือมีแค่ convert อย่างเดียว ก็คือเท่ากับว่าผมเข้าใจว่าน่าจะไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้สายไฟอะไรแปลงละ เนี่ยนี่ครับรีโมทปึ๊บ อันนี้ปึ๊บอ่ะดู YouTube อันนี้ผมต่อเน็ตที่บ้านอยู่นะครับ นี่ ทีนี้เราก็ดู YouTube เราดู Netflix ผ่านตัวนี้ได้ละนะครับ นี่เห็นไหมนี่นี่อันนี้รีโมท ส่วนฟีเจอร์ฟังก์ชันของตัว MiStick เนี่ย ก็เดี๋ยวลองไปศึกษาดูเพิ่มเติมได้มันทำอะไรบ้าง หลักๆเนี่ยผมเห็นว่ามันดู YouTube ได้ดู Netflix ได้อะไรอย่างเงี้ย โอเค ผมว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันมันก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ สัญญาณเสียง ใช้ได้เลยนะ เออ แจมแจมแจมอ่ะเดี๋ยวผมลองดูกดอันอื่นให้ Netflix อันนี้ผมมี Account อยู่แล้วนะครับ อืม ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ อินเทอร์เน็ตของท่านนะ อ่ะ ใช้ได้นะครับ กับ แบบนี้นะครับ สมมุติ ของท่านใดนะครับ เป็นวิทยุติดรถเดิมๆนะครับผม ก็ อาจจะต้องดูว่ามันจะต้องใช้ตัวแปลงแบบไหนนะครับ อาจจะต้องมีตัวแปลงเพิ่มอีกตัวหนึ่ง บางคันนะครับ อย่างใน Isuzu ก็จะมีสายที่เป็นสายเป็น เอ ยู เอ็กซ์ to อาร์ ซี เอ แบบเนี้ยต่อ เข้ากับหน้าฟอนต์นะครับ ก็ พอเป็นไอเดียครับ เดี๋ยวผมลอง จัดเก็บ สายเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง search แบบ คำสั่งเสียง อ่ะ นี่รีโมท ของเรา ค้นหาปึ๊บ Phalathikarn Team นี่ มาแล้วครับ อ่า สัญญาณภาพสัญญาณเสียง ทัดไม่ได้นะ โอเค นี่นะ บวกลบ อันนี้ช่อง เอ วี อ่า นี่ ต่อผ่าน เอ วี in อ่า ก็รีโมทก็กดตรงไหนก็ได้ จะกดตรงนี้ หันหน้าไปทางอื่นก็ได้ เพราะมันเป็นรีโมทบลูทูธ นี่ อันนี้กดดูจากข้างหลัง กดจากข้างหลัง นี่ กออ่า สะดวกมาก แนะนำแนะนำ อ่า เก็บงานเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับตัว MiStick นะครับ ติดตั้ง ที่รถยนต์นะครับ ตัวนี้ติดตั้งกับตัว Pioneer Z ห้าศูนย์ห้าศูนย์ บี ที นะครับ นี่มีรีโมท ปรับหน้าจอได้ นี่ ดู YouTube ดู Prime Video นะครับ ดู Netflix ได้หมดนะครับ แล้วก็ลงแอปเพิ่มได้ด้วย นะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม ผมซ่อน กล่องไว้ในเก๊ะ ผมเอากล่องตัวแปลงนะครับ กับตัว MiStick เอาไว้ในเก๊ะนะครับ เหตุผลที่ไว้ในเก๊ะเพราะว่า เผื่อเราถอดตัว MiStick เอาไว้ใช้กับทีวี ที่อื่นก็ได้นะครับ สะดวกพกพาถอดออกได้ง่ายนะครับ ส่วน สายที่เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ผมไปเสียบกับ สายไฟนะครับที่อยู่ข้างหลัง ข้างหลังตัวนี้นะครับ ที่จุดบุหรี่ผมมีปลั๊กเอาท์เล็ตที่เป็นตัว กลมๆที่จุดบุหรี่ต่ออยู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมใช้กับ กล้องตัวนี้อยู่ ซึ่งมันเหลืออยู่รูนึง ผมก็เลยเอามาใช้กับตัว ตัวนี้นะครับ ก็ติดตั้งได้ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากมากมายก็คือ เก็บสายเรียบร้อย ส่วนสายที่อันนี้ออกมามันก็จะเป็น ยู เอส บี ของของตัว ตัวเครื่องเล่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ สรุปก็ ใช้งานได้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปทำ เป็นแนวทางนะครับสำหรับรถตัวเองนะครับ ประยุกต์ใช้นะครับ ผมว่ามีประโยชน์นะ ก็ง่ายๆนะครับ ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ พันนิดๆนะครับ ก็สามารถได้ Android ที วี มาดูแบบนี้นะครับ ในรถนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ